ครับท่านผู้ชม มื้อนี้สิมาใส่ปุ๋ยสวนยางนะครับ เพราะว่าฝนมันตกมาเรื่อยๆนะครับ บ่เกิน 3 มื้อนะครับ ฝนก็ตกอยู่ซุมื้อนะครับ มันตกมื้อเว้นมื้อจั่งซี้ ก็เลยว่าอยากมาใส่ปุ๋ยนะครับ มาใส่ปุ๋ยยาง ยางที่ได้กรีดแล้วเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าใบมันหล่นนะครับ ใบมันหล่นช่วงที่ฝนทิ้งช่วงและอุณหภูมิมันร้อน อากาศมันร้อนแฮงอะเนาะ ใบมันเริ่มหล่น ของผมก็หล่นประมาณครึ่งหนึ่งนี่แหละ แต่มันเลยเฮ็ดให้ต้นยางมันรู้สึกว่าใบมันบางๆอะนะครับ แต่บ่ถึงกับว่าหล่นแฮงนะครับ แต่ว่ามันก็เฮ็ดให้ต้นยางมันมีใบมันบางๆเนาะ เมื่อคืนฝนตกนะครับ ฝนตก ก็เลยมาใส่ปุ๋ยยางนะครับ ตามจริง คันใส่ปุ๋ยยางนี่ ให้ดินเปียกๆนะครับ แฮ่งดีนะครับ ให้ดินเปียกๆ หรือว่าใบยางเปียกๆนี่แฮ่งดี หรือว่าคันใส่แล้วฝนตกใส่นี่แฮ่งดีเลยเนาะ แต่เฮาก็กำหนดบ่ได้นะครับ เฮาก็หาโอกาสที่มันสถานการณ์เหมาะนะครับ ก็คือแบบเมื่อคืนฝนตกจั่งซี้ล่ะครับ ฝนตกดินซุ่มๆจั่งซี้เนาะ นี่ครับ ให้มันดินซุ่มๆนี่ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยแล้วนะครับ เฮาใส่ปุ๋ยแล้ว ปุ๋ยมันถืกดินมันก็ซึมลงไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นดินแห้งเนาะ ให้มันแบบว่าพื้นมันซุ่มๆเปียกๆนี่แฮ่งดีนะครับ หลังจากฝนตกใหม่แล้วเฮาก็มาใส่เลยนะฮะ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสมาใส่ปุ๋ย เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกนะครับ ว่าสิมากรีดยาง มากรีดบ่ได้เลยครับ เมื่อคืนฝนตก รู้สึกว่าฝนตกกะแฮงเติบอยู่ครับ ต้นมันเปียกก็เลยมากรีดยางบ่ได้เนาะ ก็เลยมาใส่ปุ๋ยซะ ให้มันแล้วนะครับ ได้กินอาหารแต่หัวปีแน่เนาะ เพราะว่าเหตุผลที่มาใส่เร็วนะครับ เพราะว่าปีนี้ราคายางมันก็ดีนำนะครับ ราคายางมันดีแน่ ตอนนี้ก็เอ็นเทคนี่น่าสิขึ้นอยู่ประมาณ ราคาโรงงานเอ็นเทคมุกดาหาร ประมาณ 57 58 แล้วนะครับ ราคาซื้อสดนี่ก็สิอยู่ประมาณ 34 35 แล้วครับ เห็นเขาเจ้าซื้อเมื่อวานซืนนี่เนาะ เป็นยางขายสด บ่แม่นค้างคืนนะครับ คันค้างคืนนี่สิตกอยู่ประมาณ 37 38 แล้วนะครับ ก็ถือว่าเฮ็ดให้มีกำลังใจนะครับ ในการ เข้าสวนยางเนาะ ก็เลยเป็นเหตุผลให้มาใส่ปุ๋ยเร็วแน่นะครับ กับเหตุผลหนึ่งก็คือแบบว่าใบยางมันแบบบางๆเนาะ เฮาก็อยากให้ต้นยางได้กินอาหาร ได้กินปุ๋ยเร็วนะครับ กับเมื่อคืนฝนตกแน่ ดินมันก็ซุ่มเนาะ มื้อนี้ก็มาใส่ปุ๋ย 8 กระสอบนะครับ 8 ไร่ 8 ไร่ 8 กระสอบ ก็คิดว่าให้เฉลี่ยตกกระสอบละไร่นะครับ กระสอบละไร่เนาะ เพราะว่าปีที่แล้วนี่บ่เต็มที่ปานใดครับ เพราะว่าราคาปุ๋ยมันยังแพงอยู่ ปีนี้ราคาปุ๋ยก็ลดลงมาแน่เนาะ ราคาปุ๋ยยูเรียตอนนี้ ณ วันนี้นะครับ วันที่ 18 นะครับ 18 พฤษภา 67 ราคาปุ๋ยยูเรียผมไปซื้อมาเมื่อเช้านี้ราคา 840 บาทนะครับ 0060 นะครับ ของมงกุฎ ราคา 840 บาทนะครับ ของมงกุฎก็แล้วแต่นะครับ ของยูเรียกระต่ายนี่ ราคา 840 นะครับ บ่ลื่นกันหลายนะครับ ตอนช่วงหัวปีนี่ ราคา 0060 ปุ๋ย 0060 นี่ ราคาสิอยู่ 900 กว่ามันนะครับ รู้สึกว่าลดลงมาอยู่เนาะ ไผซื้อไว้ก็ได้ซื้อราคาปุ๋ยที่มันแพงแน่ แต่ว่าคันซื้อช่วงนี้ราคามันก็ขยับลงมานะครับ ก็ปีนี้ก็ว่าสิใส่ให้มันเต็มที่แน่เนาะ เพราะว่าราคามันก็ถือว่าโอเคนะครับ ราคามันเฮาจับต้องได้ บ่แพงเกินไป ยูเรียก็ราคา 800 นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ 700 800 นี่ แม่ปุ๋ยก็ได้ ขาดแต่ 1846 ครับ ผมหายากอยู่ ผมก็เลยเอาเป็น 1688 มาแทนเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งปุ๋ยที่ผมซื้อมานะครับ นี่ 8 กระสอบแล้วก็ใส่แล้วไปแล้วบางส่วนเนาะ ใส่ไปแล้วบางส่วนครับ ปุ๋ยสามตัวนะครับ ที่เอามาเนาะ ก็เฮาก็ต้องเอามาผสมกันก่อนนะครับ ใส่กะละมังมันจั่งสิสะดวกแน่นะครับ เอามาผสมกัน แต่ว่าของผมนี่ 1846 บ่มีนะครับ แม่ปุ๋ยก็คือ 4600 นะครับ แล้วก็ 1846 แล้วก็ 0060 นะครับ สามตัว แต่ว่าอันนี้ 1846 ผมบ่มีนะ ผมก็เลยต้องเอา 1688 มาแทนนะครับ มาแทน แล้วก็เอามาผสมกันใส่กะละมังนี่เนาะ แล้วก็ใส่เครื่องเป่า สาเหตุที่ใส่เครื่องนี้เป่าหรือว่าพ่นปุ๋ยนี่ เพราะว่ามันเฮ็ดให้รวดเร็วนะครับ รวดเร็ว แต่ก็ทั่วถึงนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งการพ่นปุ๋ยหรือหว่านปุ๋ยนะครับ มันสิเร็วแน่เนาะ มาฮอดแถวสุดท้ายแล้วครับ กว่าสิแล้วก็เติบหนึ่งอยู่เนาะ 8 ไร่ครับ 8 ไร่ มื้อนี้ใส่ไป 8 สอบนะครับ 8 สอบ ปีนี้ได้กินเต็มที่แน่ เพราะว่าราคาปุ๋ยมันก็พอจับต้องได้นะครับ บ่แพงปานใด อย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วครับ ราคาประมาณ 700-800 นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ช่วงราคา 1,400 1,500 นะ ผมก็ โอ้ ยูเรียหรือ 0060 ผมก็บ่ได้ใส่เลยครับ ใส่แต่ 16-88 อย่างเดียวเนาะ เพราะว่าราคามันแพงหลายกับราคามันก็บ่แรงนะครับ แต่ว่าปีนี้ราคามันทุกๆ สูตรนะครับ มันก็พอจับต้องได้นะครับ ก็เลยแบบว่าให้ครบแน่นะครับ บ่ได้แต่ 1846 ตัวเดียวที่ผมบ่ได้ใส่ แต่ว่าใส่ 16-88 แทนนะครับ ลืมบอกสูตรที่ผมผสมในกะละมังนี่ให้ท่านผู้ชมนะครับ เพื่อท่านผู้ชมอยากเอาไปลองเฮ็ดนะครับ สูตรของผมนี่ก็ใส่ยูเรียนะครับ ยูเรียกระสอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ 16-88 แทน 1846 นะครับ ครึ่งกระสอบ แล้วก็ 0060 นะครับ ครึ่งกระสอบคือกันนะครับ 0060 นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ยี่ห้อหยังนี่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิเอาไปเลือกใช้นะครับ ว่าสิเป็นแบบใด แต่ว่าผมก็ลองใส่สูตรนี้ก็รู้สึกว่าน้ำยางก็ออกได้การดีอยู่นะครับ เอามาผสมใส่กะละมังแล้วเราก็เอาไปหว่านหรือว่าใส่เครื่องนะครับ ใส่เครื่องหว่านไปโลดก็ได้นะครับ แต่ว่าเครื่องนี้มันก็มีข้อดีข้อเสียอย่างที่ผม เกริ่นสู่ฟังแล้วครับ ข้อดีก็คือว่ามันสะดวกรวดเร็วกระจายปุ๋ยได้ดี ประหยัดแรงงานนะครับ เฮ็ดผู้เดียวก็สามารถเฮ็ดได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่ามันสิเป็นสนิมนะครับ เป็นสนิมนี่ตามน็อตตามเหล็กนะครับ ตัวสึกหรอของมันก็มีลูกยางนะฮะ หลายๆอย่างก็รู้สึกว่ามันสิบ่ค่อยทน คือเฮาไปหว่านข้าวอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็นการไปกัดนะครับ กัดพวกเหล็กพวกหยังจั่งซี้นะ คล้ายๆ ลักษณะคล้ายเกลือนะครับ ถึงเฮาล้างดีส่ำใดมันก็มีโอกาสที่มันสิขึ้นสนิมได้นะครับ อายุการใช้งานอาจสิบ่เกิน 5 ปีหรือ 6 ปี มันก็ต้องซื้อใหม่หยังจั่งซี้นะครับ แต่ว่าข้อดีมันก็คือมีความรวดเร็วคือผมเว้านั่นแหละ ข้อเสียก็คืออย่างว่านะครับ มันขึ้นสนิมนะครับ เฮาล้างเฮ็ดทำงานแล้วล้างดีจั่งใดมันก็เป็นสนิมนะครับ เป็นสนิม แล้วก็น้ำหนักนี่ก็หนักเติบอยู่ครับ ประมาณ 25 กิโล ต้องกึ่งเติบ เว้าง่ายก็ได้ ฐานต้องมั่นคงนะครับ จั่งสามารถที่แบบว่ายกขึ้นได้นะครับ คันแบบว่าวางใส่พื้นนี่ มันอาจสิยกบ่ได้นะครับ ต้องวางที่สูงๆ ระดับเอวขึ้นไป เฮาจั่งสามารถที่ยกเครื่องนี้ได้เนาะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะครับ คันไผอยากเอาไปลองใช้ก็เอาไปใช้ได้ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเฉพาะบุคคลนะครับ บ่แม่นสูตรมาตรฐานทางวิชาการเกษตรเพิ่นแนะนำปานใดนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าใช้แล้วมันก็เฮ็ดให้น้ำยางมันออกดีได้การอยู่นะครับ คันไผอยากลองไปเฮ็ดนำก็สามารถเอาไปเฮ็ดได้เด้อ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันเนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นแรงใจในการเฮ็ดคลิปใหม่ๆ แหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ